กองสลากนะมันแน่นอนกว่าหลวงปู่ มันจะเอาออกตัวไหนก็ได้นี่สำหรับคนที่ทำ แต่ถ้าวิญญาณผีเข้ามานิมิตให้หลวงปู่ถ้าเขาเก่งเขาก็ให้ถูกให้โชคของเรานะโยมนะเออก็ฝากไปถึงโยมทุกๆโยมอยากจะดูโชคดูวาสนาขึ้นอยู่กับโยมนะ หลวงปู่พูดน้อยแต่โยมไปพิจารณาเด้อ หาเหตุหาผล ว่าการเสี่ยงทายโชคเนี่ยให้พอเพียง
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
นมัสการครับปู่
ทำงานอ้าวก็เจริญพร
นมัสการครับ
มากะมา ถือมือวันพฤหัส พอดีวันพฤหัสนี่มันเป็นดีวัดมือวันราชคู่ ผู้ใดไปเฮ็ดอันใดมือนี้ก็สิดีสิงามอันนี้ตามโหราศาสตร์เพิ่นเว้า นะแต่โหราศาสตร์มันบ่คือคนถ้าคนนี่มันถ้าว่าแปลว่าผู้ขยันอดทนทำใจหูหนักใจหนักกับประเสริฐก็วันที่เกิดมา เอามีอันใดเนาะไอ้พ้องพ้องกับออนซ่อนอีสานทิศแกนนี่มาติดตามผลงานบ่
มาติดตามผลงานนะปู่เอ้ยมีอะไรกับ
ออนซ่อนอีสานทิศแกนทิศบ่แกนเนาะ
ขอโชคขอมานะครับขอโชคลาภแนวทางคือเก่าแล้วครับปู่ ให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้นำไปวิเคราะห์พิจารณา
เอาละโยมเอ้ยเนาะคำว่าหวยโยมก็โทรมาบ่อยๆหลวงปู่ก็บอกว่าหวยนะมันมันเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอน นะ กองสลากนะมันแน่นอนกว่าหลวงปู่ มันจะเอาออกตัวไหนก็ได้นี่สำหรับคนที่ทำ แต่ถ้าวิญญาณผีเข้ามานิมิตให้หลวงปู่ถ้าเขาเก่งเขาก็ให้ถูกให้โชคของเรานะโยมนะเออก็ฝากไปถึงโยมทุกๆโยมอยากจะดูโชคดูวาสนาขึ้นอยู่กับโยมนะ หลวงปู่พูดน้อยแต่โยมไปพิจารณาเด้อ หาเหตุหาผล ว่าการเสี่ยงทายโชคเนี่ยให้พอเพียง นะโชคของหลวงปู่มันน้อยตัวแต่ให้พอเพียง การจะเล่นหวยเนี่ยไม่ทุกข์เนี่ยคือพอเพียงทำพอเพียงซื้อพอเพียง บางทีหวยเนี่ย หวยยุคนี้มันเป็นหวยสมัยใหม่นะ สมัยใหม่เนี่ยมันเป็นสมัยร้อนนะร้อนจิตร้อนใจ ตามหลวงปู่เนี่ยอยากจะให้โยมโชคดีกันทุกคน แต่ว่า คนโชคไม่หมดทุกคนหรอกบุญไม่เท่ากันโยมเกิดมาเป็นคนก็ มีสุขมีทุกข์ดังนั้นหลวงปู่จะให้โชค โยมก็ค่อยเล่นไปนะ ค่อยๆพิจารณา ถึงหวยที่จะซื้อหน่อย หวยเนี่ยเมื่อกี้นี้นะหวยงวดเมื่อกี้เนี่ยมัน อาอาจจะเอาออกมาตัวเก่า หลายครั้งหลายคราวนะ หวยออกตัวเก่าเนี่ย ส่วนมากมันจะ มันจะคนไม่ค่อยมีโชค แต่มีก็มีน้อย เช่นนายก เป็นคนที่สามสิบอย่างนะ ก็ เอามาพัฒนาออกให้ได้ ดังนั้นถือว่าโชคของคุณโยมนะ โชคของโยมมาวันนี้ หลวงปู่ก็ ไม่ให้โยมถามมากหรอกโชคของหลวงปู่ก็มี แค่ข้างบนกับข้างล่างบนข้างล่างเนี่ยข้างล่างเด้อ เอ่อ ไอ้ไอ้พองพองยังแซวหลวงปู่ว่าข้างล่าง
<laughs> แสดงว่าปูเปิงเบิ่งในคลิปนี่นะ
เออ
<laughs> ข้างล่าง
ดังนั้นก็ ถือว่าวันหวยออกวันเสาร์นะโยม
ออกวันเสาร์ครับ
หวยออกวันเสาร์
หวยออกวันเสาร์
วันเสาร์เป็นเลขนิมิตฝันบ่ครับปู
วัน เป็นนิมิตฝันนะเป็นนิมิตฝัน ฝันว่า พระมาหาพระคนแก่มาหา พระคนแก่นะ มาหาสี่องค์ ถ้าตีก็ตี เจ็ดหกสี่ แต่ว่าปล่อยไปเมื่อเช้าเนี่ย ปล่อยไป อืม เพราะว่าหวยมัน ปล่อยไปหก เอ่อปล่อยไปห้าแปด สอง นะ เมื่อเช้านี้ปล่อยไปพอดีมาโยมมาจากทางไกลก็เลยไปตรวจดูมานั่งดูอีกที ก็ เห็นหวยตามเมื่อคืนนี้เมื่อคืนนี้ก็มีวิญญาณแต่ถ้าวิญญาณนั้นมาบอก ด้วยความซื่อตรง ก็คงจะออก ได้ในราคา ห้า เจ็ด สี่ อันนี้คือ
ห้า
ห้าเจ็ดสี่ โยมดูข้างล่างไหม ดูข้างล่างนะ ถ้าไม่ใช่เจ็ดห้าก็ศูนย์เจ็ดนะ
เขียน
เดี๋ยว
ปู เอา
ปู ของแท้
ปูบอกแล้ว
ของแท้นะครับปูนี่
ของแท้
ปูบอกแล้วเขียน
ของแท้นี่คือ
ของแท้แล้ว
สามตัวบนคือ
สามตัวบน ห้าเกียรสี่
อ่ะเขียน
โอเค นึกว่าว่าท่านได้อย่างไร
ได้แล้ว เขียนให้ เอฟ ซี บ้าง
ห้าเจ็ดสี่
เกียรสี่
ข้างล่าง
ข้างหลัง
ข้างข้างล่างข้างล่าง
ข้าง
ปู
ได้ว่าล้างเนี่ยเนาะล่างตัวเนาะ
โอ้โห ปูมาหรอก
อ้าวก็ ถ้าไม่ศูนย์เจ็ด ถ้าไม่ศูนย์เจ็ด มันจะออกใกล้ๆเราคือเจ็ดเก้านะ ไม่ใช่ศูนย์เจ็ดก็เจ็ดเก้า
สองตัว
แค่นี้นะครับปูเนาะ
อ่าแค่นี้
ศูนย์เจ็ดกับเจ็ดเก้า ข้างล่าง
มีแค่นี้
มีแค่
มีแค่นี้
ไม่ใช่ข้างล่าง
นี้ อืม
เด็กปูก็หลายตัวหรอก
ข้างล่าง
อืมข้างล่างข้างล่างเด้อพี่น้อง
แต่ละงวด ปูให้ซ้ำนี่
เสียวปูไหล
สามตัว
สามตัว ห้าเจ็ดสี่
สองตัว
สองตัวศูนย์เจ็ดเจ็ดเก้า
แค่นั้น
เจ็ดมา เจ็ดมาบนมาล่างเลย
เจ็ดมาบนมาล่าง
แม่นบ่ครับปูถูกต้องบ่ครับ
เออ ถูกต้องถูกต้อง
ห้าเจ็ดสี่
เออห้าเจ็ดสี่
ศูนย์เจ็ดเจ็ดเก้า ตามนี้เนาะ
โอ้พอดี
ตามนี้เลยนะครับห้าเจ็ดสี่ ศูนย์เจ็ดเจ็ดเก้านะครับ ของ ปู่ประทายในวันที่หนึ่ง
นั่นละปู
กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ
โยมมาทำบุญ
จดไว้แคปไว้เลยนะครับจดไว้แคปไว้เด้อ
โยมมาทำบุญ โอ้ โยมมาถวาย
นะครับ อันนี้เป็นนิมิตฝันนะปูเนาะ
ห้าเจ็ดสี่ศูนย์
นิมิตฝัน
เป็น
เจ็ดเจ็ดเก้า
เป็นนิมิตฝัน
อาโยม